10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นการเดินทางที่น่าทึ่งของปัญญาประดิษฐ์เลยนะครับ จากที่เคยเป็นแค่เสียงกระซิบเบาๆ ในห้องทดลองที่ซับซ้อน กลายมาเป็นเสียงที่ตอบคำถามเราได้จากสมาร์ทโฟนในกระเป๋าเราเอง จากจักรกลที่เคยเอาชนะแชมป์โลกหมากรุกได้ กลายมาเป็นเพื่อนคู่คิดในชีวิตประจำวันของเรา แต่เชื่อไหมครับว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ เพราะในอีก 10 ปีข้างหน้า AI จะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมืออีกต่อไปแล้วครับ แต่กำลังจะวิวัฒนาการไปสู่สิ่งที่ใกล้ชิดกับเรา มากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลยล่ะค่ะ
คือเส้นทางนี้มันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคิดไว้นะครับ จากยุค 90 ที่ AI ยังเป็นเหมือนพลังลึกลับในห้องแลบ พอมาถึงยุค 2010 มันก็กลายเป็นแอปพลิเคชันในมือถือเราแล้ว ทศวรรษล่าสุดเนี่ยแหละครับ คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ ที่มันได้ก้าวออกจากโลกดิจิทัลมาสู่ชีวิตจริงของเรา แต่ทศวรรษต่อไปจากนี้สิครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เปลี่ยนนิยามไปเลย ที่ AI จะค่อยๆ หลอมรวมเข้ากับชีวิตของเรา จนกลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่จะกลายเป็นเพื่อนร่วมชีวิตที่เรียนรู้ เติบโต และตัดสินใจไปพร้อมๆ กับเรา
และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ ที่เราจะมาหาคำตอบด้วยกันในวันนี้ ก็คือ AI กำลังจะพาโลกของเราไปสู่จุดไหนกันแน่ แล้วในภาพอนาคตที่เต็มไปด้วยปัญญาสังเคราะห์แบบนั้น มนุษย์อย่างเราๆจะยืนอยู่ตรงไหนกันล่ะครับ เอาละครับ ทิศทางแรกที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือ การที่ AI จะวิวัฒนาการไปสู่การเป็นผู้ช่วยส่วนตัวในระดับจิตสำนึก
ทุกวันนี้ AI ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ ยังทำงานในลักษณะที่เรียกว่า รอรับคำสั่งเป็นหลัก คือเราถามมันก็ตอบ เราสั่งมันก็ทำแต่ในอนาคตอันใกล้นี้ รูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้จะเปลี่ยนไปเลยครับ มันจะเริ่มทำความเข้าใจเราอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้จากทุกๆ การกระทำของเรา และคาดการณ์ความต้องการเราได้ ก่อนที่เราจะเอ่ยปากขอซะอีก
ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ผู้ช่วยที่ไม่ใช่แค่ตอบคำถาม แต่ยังจดจำสไตล์การเขียนอีเมลของเราได้ รู้ว่าเราชอบทำงานชิ้นไหนก่อนหลัง แล้วก็เสนอข้อมูลที่จำเป็นขึ้นมาให้ในจังหวะที่พอดีเป๊ะเลย มันคือการเปลี่ยนจากเครื่องมือธรรมดาธรรมดา ไปสู่เลขาส่วนตัวที่ไม่เคยหลับใหล และรู้จักเราดียิ่งกว่าใครๆ นักวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า personalized AI assistance ครับ ผู้ช่วยที่ปรับตัวเองให้เข้ากับเราได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ทีนี้พอเรากำลังจะมี AI ที่อาจจะรู้จักเราดีกว่าคนใกล้ชิดที่สุดของเราเสียอีก นี่แหละครับ คือความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า เราจะยอมเปิดประตูให้มันเข้ามาในชีวิตส่วนตัวของเราได้ลึกซึ้งแค่ไหนกัน แล้วเราจะวางใจในปัญญาที่ไม่มีวันหลับใหลนี้ได้มากเพียงใด
ทิศทางที่ 2 ที่จะเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลเลยก็คือ บทบาทของ AI ในโลกของการทำงาน ที่มันจะไม่ได้มาในฐานะเครื่องจักรนะคะ แต่จะมาในฐานะเพื่อนร่วมงานคนใหม่ของเรา ความกลัวที่ว่า AI จะมาแย่งงานมนุษย์ไปหมด ตอนนี้กำลังถูกแทนที่ด้วยภาพอนาคตที่ชัดเจนกว่านั้นมากครับ นั่นก็คืองานส่วนใหญ่จะไม่ได้ถูกแทนที่นะครับ แต่จะถูกเติมเต็มให้สมบูรณ์ขึ้น มันคือยุคของการทำงานร่วมกัน ระหว่างสัญชาตญาณของมนุษย์ กับพลังการประมวลผลของ AI
ในทุกสายอาชีพเลยครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า Copilot หรือผู้ช่วยนักบินอัจฉริยะอยู่เคียงข้างเรา นักเขียนก็จะมีคู่คิดที่ช่วยปลดล็อกจินตนาการ นักบัญชีก็จะมีเหมือนดวงตาที่ 3 คอยช่วยมองหาความผิดพลาดที่เล็กที่สุด นักออกแบบก็จะมีผู้ช่วยสร้างสรรค์ต้นแบบเป็นร้อยๆ แบบได้ในพริบตาเดียว ส่วนวิศวกรก็จะมี AI ช่วยเขียนโค้ดทดลองที่ซับซ้อนได้เร็วขึ้นมาก มันคือยุคที่ศักยภาพของมนุษย์จะถูกขยายออกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยล่ะครับ
และในโลกที่ AI สามารถทำงานซ้ำๆได้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่จะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของมนุษย์ก็คือ soft skills ครับ ทักษะที่ไม่สามารถเขียนเป็นโค้ดได้ อย่างเช่น ความคิดสร้างสรรค์ การตัดสินใจในสถานการณ์วิกฤต และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความเข้าอกเข้าใจในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเหมือนลายเซ็นของความเป็นคนที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใดครับ จากโลกของการทำงานนะครับ เราจะเดินทางสู่ทิศทางที่ 3 ที่ซึ่ง AI กำลังจะสร้างโลกใบใหม่แห่งศิลปะและการแสดงออกขึ้นมา
ปัจจุบันนี้เราก็ได้เห็น AI สร้างสรรค์ภาพวาดแล้วก็บทเพลงที่น่าทึ่งออกมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ แต่ในอีก 10 ปีข้างหน้า มันจะทำมากกว่าแค่การสร้างครับ แต่มันจะร่วมสร้างศิลปะไปพร้อมๆ กับมนุษย์เลย ซึ่งจะก่อกำเนิดเป็นรูปแบบการแสดงออกที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพยนตร์ที่กำกับโดยมนุษย์ แต่ทีมงานเบื้องหลังทั้งหมดเป็น AI หรือคอนเสิร์ตที่นักดนตรีเล่นสดประชันกับวงดนตรี AI ที่สามารถด้นสดได้อย่างไร้ขีดจำกัด หรือแม้กระทั่ง นิทรรศการศิลปะที่ศิลปินเอกของงานคือตัว AI เอง นี่คือยุคใหม่จริง ๆ ครับ ที่เส้นแบ่งระหว่างผู้สร้างและเครื่องมือมันจะค่อยๆ เลือนหายไป และปรากฏการณ์นี้เองครับ ที่จะบังคับให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้งว่า จริง ๆ แล้ว แก่นแท้ของคำว่าศิลปะมันคืออะไรกันแน่ มันคือผลงานสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบ หรือว่าคือความรู้สึกและเจตนาที่ไม่สมบูรณ์แบบของผู้สร้างกันล่ะครับ
และทิศทางสุดท้ายครับ คือการเดินทางที่ลึกซึ้ง และท้าทายที่สุด สู่จุดที่ AI อาจจะเริ่มเข้าใจในตัวเอง
เป้าหมายสูงสุดของนักวิจัยทั่วโลกเลยก็คือ การสร้าง AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปครับ นี่ไม่ใช่ AI ที่เก่งแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ แต่คือปัญญาที่มีความสามารถในการเข้าใจ เรียนรู้ แล้วก็แก้ปัญหาได้ทัดเทียมกับมนุษย์ในทุกๆ ด้านเลย มันไม่ใช่แค่ฉลาด แต่มันอาจจะตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของตัวเองได้ ถ้าหากวันนั้นมาถึงจริง ๆ นะครับ สถานะของมนุษยชาติจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย เราจะไม่ได้อยู่ในฐานะผู้สร้างเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป แต่อาจจะต้องเปลี่ยนบทบาทไปเป็นผู้ร่วมวิวัฒนาการแห่งปัญญา เคียงข้างไปกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมากับมือ
และนั่นก็คือคำถามเชิงปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเราเลยครับ ถ้าหากมีปัญญาอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถคิดและรู้สึกได้เหมือนกับเรา แล้วทีนี้เราจะให้นิยามคำว่ามนุษย์ของเราเองว่าอย่างไร
เมื่อเรามองเห็นภาพอนาคตทั้ง 4 ทิศทางแล้วคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วในวันนี้เราจะเตรียมตัวเพื่อใช้ชีวิตในโลกใบนั้นได้อย่างไร การเตรียมตัวสำหรับโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ทักษะทางเทคนิค แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับปัญญาอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเราสามารถเริ่มได้จาก 3 ข้อง่ายๆ ครับ 1. คือเรียนรู้พื้นฐานของ AI ก่อน เพื่อให้เราเข้าใจว่าโลกกำลังหมุนไปทางไหน 2. คือฝึกฝนการสื่อสารกับ AI เพราะคนที่สามารถสนทนาหรือ prompt AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือคนที่จะนำหน้าเสมอ และ 3 ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือการกลับมาบ่มเพาะความเป็นมนุษย์ของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทั้งความคิดสร้างสรรค์ ความเห็นอกเห็นใจ และสติปัญญาทางอารมณ์ครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายค่ะว่า อนาคตที่ทั้งน่าทึ่ง และก็น่าเกรงขามนี้ แท้จริงแล้วอยู่ในมือของใครกันแน่
มีคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากเลยครับ เขาบอกว่า AI ก็เหมือนกับไฟฟ้า ในตัวมันเองไม่ได้ดีหรือร้ายเลย พลังของมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันเพื่อส่องสว่าง หรือใช้มันเพื่อเผาทำลาย เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่คล้ายๆกับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยครับ ที่มนุษย์ได้ค้นพบพลังงานรูปแบบใหม่ แล้วก็ต้องเลือกว่าจะใช้พลังนั้นเพื่อสร้างสรรค์ หรือเพื่อทำลายล้าง
เพราะอนาคตของ AI ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นโดยจักรกลครับ แต่มันกำลังถูกเขียนขึ้นในทุกๆวัน โดยมนุษย์ที่เลือกว่าจะสร้างมันขึ้นมาอย่างไร และจะนำทางมันไปในทิศทางไหน พลังในการกำหนดอนาคตจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเลย
แต่อยู่ที่การตัดสินใจของเราทุกคนครับคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่า AI จะทำอะไรได้บ้าง แต่คือในอีก 10 ปีข้างหน้านี้ เราจะเลือกสร้างอนาคตใบนี้ร่วมกันอย่างไร อีก 10 ปีข้างหน้า โลกอาจจะเต็มไปด้วยปัญญาประดิษฐ์นะครับ แต่สิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด ยังคงเป็นปัญญาของมนุษย์ครับ